คุณพระเถรานุเถระ
สวัสดีคร
ผมอยู่ในคุณแหั
กับพี่น้อง
บ
ม่อยู่หลัง
ตำบล
แบงค์ร้อยลำเพลิน Official มาแล
กระบะทาง
สวัสดีค่ะ
้ว
บาร์บี้
แมวล่า
งานใหญ่งานบุญประ
อึ่งแม่ไข่
หมอ
จำปีประเพณีบุญบั้งไฟ บุญเดือนหกพี่น้องมวล
น้องมานูน
มาแล้วครับพี่น้อง
ซื่นกันแต่เช้าเท่าค่ำขอบคุณผู้ได้เชียร์ได้ใจเด้อ
เวลาเก่าเวลาเดิมครับ
ย่าวมาตั้งแต่ก่อนโควิดเด้
เขาได้ดมยาเนาะปกติเขาไม่ได้ดมยามันเขาดมยา
มีสิมายามพี่ยามน้อง
เปิดได้ไหมเนี่ย
จะได้ดมไหมเนาะ
ง่ายแล้วง่ายอีกเรื่องแล้วเรื่องอีกว่าเสียบ่ได้
จ๊ะ
สวัสดี
มาพอพี่
เอ
ค่ะ
น้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณพี่
ผาแดงผาแดง
ผาแดงมาหา
น้องทั้งหนองแส
ไปนอนใส่มือนี่
นางไทย
ทุกคนเขาอยู่
ฉันอยากฟังเพลงคู่เมื่อวานนี้
วันนี้นะครับดีใจหลายพี่น้องเนาะขอบคุณ
เอาบอก
อ้ายมืออื่นเซ็กได้ปะ
พี่เห็นรถเธอพี่เห็นรถเธออยู่
มืออื่นเซ็กอีก
ผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่
ฉันชอบเพลงคู่เมื่อวานมาก
โดยเฉพาะด้วยใกล้นี่ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
พี่เห็นรถเธออยู่อัน
ฟังสดสุดพอแห้งฟังมวนมันมวนแห้งเนี่ยฟังสดแหม
หมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่เก้าที่ ในบ้านของเฮาเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องทั้ง 10หมู่กันแล้วกันขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานอย่างผู้เชี่ยวชาญ
ไปฟังใน YouTube มันก็บ่ขึ้นในฟังสดเนาะ ฟังสดมันมันกล่องกังวานมันไม่มวนฉันชอบ เสียงเธอมันกังวานมันฉันชอบมันฉันลองเพลงหมอมวนแห้ง
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ
เข้ากันที่นี้เข้ากันเข้ากันแมนเข้ากัน
เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีบีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์ทีน
จักเลี้ยวพอตู่ก็ย่างไปเบิ่งแหน่จักแล้วเนาะ
วิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่ 10
ก็บอกขึ้นโชว์แน่นอน
จักแล้วเนาะ
บาท
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาค
แน่ จากกัน
จักแล้ว
ไทยและ
นอนเด็ก
เนาะ
อีสานมากที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ที่ VIU
อย่าสิลองดูลายดี มันสิได้สู้อีหลีได้จะบอกให้
เขาโชว์โหลดเอาไปลองคู่ขัน
อ่านว่าวิวไป ก็วิวได้
อาบน้ำครั้งกระไดฟอง
มวนอยู่
ไม่ช่วงนี้บุญบั้งไฟพอดีไง
สบู่เรื่องสาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใส
อะไรนะ
ช่วงนี้บุญบั้งไฟ
ต้องสบู่สมุนไพรอิงออนเสยอิงต้องอิงออน
แอดมินค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยไปเปลี่ยนชุดก่อนซาใคร
อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะคะนั่นก็คือ
ฮะ
ไปนั่นใคร
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่แล้ว
เปลี่ยนชุดแป๊บเดียว
ลายใหม่สูตรเข้มข้นดีไหลของนางสามเท่า
พอสิตายก็เมียกำลังก่อน
เดี๋ยวมันก็กิน
ผ้าชมพู
แล้วคือว่าท้องเสีย
ใช้ได้ทั้ง
ผมว่าไม่ได้กินนะ
เฮ้ยแม่เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นเลยนะนี่มันบ่เสียแน่เนาะ
นี่คือผู้ให้การสนับสนุนใครใส่ไปทั้งหลังเวที
บอเมื่อนั้นพี่เห็น
คอยกินหลายหน่วยอยู่
ไปมองไหนแจกอยู่มองหันครับ
เมื่อนั้นเห็นพี่จอนนั่งกิน
เดี๋ยวอันนั้น
ไม่ว่า
วันนั้นกินมะม่วงกับเธอห้องน้ำห้าหกรอบเลย
ใส่สอยดาว
ซอยดาวเลือดลวง
ว้าย
นะ
ซอยดาวเลือดลวง
จากแล้วมันเป็นลูกดาวอยู่หันนะ
คุณหลอนว่างยาฉันเนาะเหมือนแบบ
พี่แอนว่าแม่
ถูก
จะมากินมาเป็นบาง
นานาซอยบอกซอยหรือลวง
เออ
ล่วง
อ๋อลวง
ล้วงหรือจก
ตายบัดนี้
เอาใครที่ยังไม่ได้จกนะครับขอมานะครับไปจกซอยกันสักวันเด้อ
เอียงบอกจกหรือลวง
จก จกจกล่วง
พอจกไปลวงแล้วบัดนี้
ภาษากลางเราล่วงภาษาบ้านเราว่า
อุ้ยเราก็มีความ
ไปได้ค่ะ
จก
สามารถใช่ไหม
มองอะไรผู้ใดแบบว่าอยาก
ว่า
ไม่จับมือหนึ่งแล้วมือหนึ่งแต่ง
สิลุ้นโชค
ใช่ได้รางวัลใหญ่ๆ
หน้า
เอา
เยอะแยะมากมายเลยมีแต่รางวัลใหญ่
ยอมรับเลยสุดยอด เรามีความสามารถปกติคนเฮาน่ะ
เพราะว่า
ไม่ยังก็แม่
ๆคุณได้ชื่อได้ใจอีกทีหนึ่งครับช่วงหัวค่ำเราแจกไปแล้ว
ฮะปกติคนเขาจะเฮ็ดบ่ได้ขนาดนี้เด้
และ
เอา
มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งแต่งหน้ามันจะบ่ถนัดแหม
ลดแลกแจกแถมกับผู้การสนับสนุนครับกับสบู่
ก็เพราะ
แต่อัน
สมุนไพร
ว่า
นี้คือ
เพราะว่าเป็นดารา
นะ
นี่
ใช่
คะกับบูธกิจกรรมพิเศษด้านหน้า
อันนี้คือเราทำได้ทุกอย่างเลย
แต่งหน้าให้อึ้งแม่ไข่
นะคะ นี่รอบนั้นก็ว่าไหนแล้ว
นี่อึ้งแม่ใคร
เกียรติผู้สาวนี่ดีเกียรติผู้สาว
อีหล่า
รอบนี้ก็ได้ค่ะก็เป็น
คันแม่บ่ใครกับบ่ได้อีหล่าออกมาดอกลูก
เออ
อึ้งแม่ไข่ของแท้บ่ย้อนความไข่
ความไข่นี่ล่ะ แม่นบ่
กับสบู่สมุนไพรอิงออน
อีหล่าอย่าไข่คือแม่เด้อลูกมันน่าเกลียดมันเป๊ะออก
บูธกิจกรรมของเราอยู่ด้านหน้านะคะโปรโมชั่นของเราก็คือซื้อครบ
เริ่มแล้วล่ะ
แต่ว่าแก้มมันแม่มาตั้งใส่กระดกกระเดี่ยแม่
200 บาทรับบัตรฟรี1 ใบ
แพ้มีแก้มตาหน่อย
ก็กินว่าซั่นเนาะ
เข้าใจง่ายๆ
บอตาน้อยหนูก็มี
ชื่อ
บ่บ่บ่
แก้ม
100 บาทเพิ่มเงินอีกแค่100 บาทได้
บ่ได้มีหลายปานนี้ค่ะ
หนูไม่ได้เป็นดาราเนาะ
สบู่ก้อนใหญ่ถึง 6ก้อน
เอามันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ก้อนละ
มันสิหนากรอบรอบเรียว
38บาทเอง
พูดอ่ะ
240 บาท
แต่วันนี้เกิดสบู่แล้ว6ก้อนใหญ่ในราคาเพียงแค่ก้อนละ10
เงยหน้า
หมดแล้วเรียบร้อยเนี่ย
เบิดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
และก็ช่วงหัวค่ำแจกไปแล้วกับเครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอ
ปัดจั่งใดก็บ่น้อยก็แม่นหนานี่ล่ะ
ขึ้นฮอดอีแม่ไหม
ที
ดีพวกมีสิ่งและขนมทีวิตามินบีผสมสาร
แม่เลย
แม่แล้วน่ะ
สกัดจากสมขวดง่ายๆแค่10 บาท
แม่ใด
ทำไมเหรอของ
แม่เห็นแล้วเขามาคอมเมนต์อยู่เออแม่เลย
แม่พี่แบงค์
อันใด
แม่ว่าจังไดก็ต้องเป็นลูกแม่แน่นอนเลย
แต่มันยังไงสุดใจเก่าตาย
อันใด
แม่นอีหลี
แม่ผมน่ะบ่
แม่น
อ๋อเอาปิดเฮ็ดหยังบ่ทันแล้ว
แล้วมาคอมเมนต์ว่าหนูกินเก่งเนี่ยสักอย่าง
ขายขายของ
บ่
ชูกำลังโสมโอที
หนูว่าพี่แบงค์แล้วต้องไปฟ้องแม่พี่แบงค์
เสียงหมืมแล้ววะ
แจกฟรีคนละหนึ่งขวดค่ะ
มาหยิบเอาคนละหนึ่งขวดจ้ะ เบิดแล้วเบิดเลยเด้อ
มือก็มีหัวใจ
เราสวยเด้อ
นะครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮา
คุยกันอยู่บ้านไอ้
เออ
เขาจะไปคุยกันอยู่บ้านเด้อ
บ่ว่าแล้วเนาะ มึงก็เป็นแม่ดาราไง
ยางมาหยิบเอาแง่ยางมาหยิบเอาตะเก้าผู้อยู่ไก่ก็ใครได้เด้
ต่างกันกับแม่อึงบ่
เออ
ติดใจในรสชาติหาซื้อ
อึ้งแม่
เป็นนางงามเก่าเด้นั่น
นะคะที่มีตู้แช่ใกล้บ้านคุณกับเครื่องดื่มโสมโอที
หลายคนแล้วก็
ในเดิม
เราคล้ายๆเป็น
ถ้าในโมเดลของตรงนี้หมดแล้วแต่ว่ามีเสียงยังมีอยู่
แบบเคยเล่นหนังเคยเล่นเนี่ยอหย่างสิแม่
ยังเหลืออยู่นะครับเดินไปด้านหลัง
เบิ่งในรูปโปรไฟล์
ด้านหลัง
เลย
นะ
ของเราเอาด้วยค่ะ
นะครับพี่น้องผู้ที่อยู่ด้านหลังที่อยู่ใกล้มีเสียงนะครับเดินไปเอาด้านหลังได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังโสมโอที
ข้อยแต่งให้เลา เลามักแต่งตัว แม่เลามักแต่งตัว
มันมีอย่างมันจะเข้าบอกผิดบอกถูกกันเลย
แต่ตัวจริงแล้วคอยเห็นเทียแรกเขาจังว่าอุ้ยจังไงเราก็ต้องเป็นข้าราชการแน่นอนเลย
ก็บอกว่าถ่ายอยู่บ้านถ่ายอยู่บ้านอะไรก็ยังมาอยู่
มาแต่
บ
เราแต่ง
่
เออจบแล้วเนาะ
ตัวแบบแต่งตัวดีคือจังพ่อทำงาน
อ่ะไปชูมือถือบนชูมือมาเมื่อนี้ผมยังเกิดกันลังขืนมาถือว่าเป็นบุญวาสนา
แม่เอียก็ได้ห้องแอร์ แล้วข้าราชการ ก็สวย
บุญบารมีของพี่น้องชาวบ้านหนองแสนเฮา
ใจฮัก
ขึ้นฮอดเด้อแม่คันได้เบิ่งคลิปนี้น่ะ
เอ้าแต่ว่าอุ้งอิงชูมือก็ได้ออกพระลำเลือก็
ไลฟ์สดหรือคลิปค่ะ
คลิปครับ
ได้ออกเพราะว่าฝนตกวันนี้ขอออกก่อนว่างั้นเนาะขอไปที่มาเสียงประมือ
อันนี้แม่ได้เบิ่งคลิปนี้กะ ขึ้นฮอดลูกๆเลยเด้อค่ะ
เลาเบิ่งซุคลิปหั้นล่ะ
ต้อนรับกับ
บ่
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
เลาแฮ่งบอกให้ข้อยถ่าย มื้อใดก็ได้
ทำลายความพัน
อย่าลืมถ่ายคลิปเด้อเลาว่า
ใกล้เขาจะได้ไปกรุงเทพอีกแล้วแล้วต้องมาหาตัวนี้
เฮ็ดให้ฟ้าดิน
สิมาบ่ล่ะ
ถ้าเราว่างจักแล้วเราจะบ่ว่างไปหา
ลงทัน กีดกัน
ต้นเดือน
ความหักสองเฮา
พัทยา
วันที่1เดินทาง
พูลวิลล่าไหมนี่
1เดินทาง แม่ วันที่1เดินทางดิ
โอ้ยพี่จอนคือด้านมาแต่เนาะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งแต่งหน้า
มาแล้วมาแล้ว ใครเอ่ย
จุ้งกันยังเนาะวันนี้ระวังดารากับบาร์บี้
แน่
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้วครับผม
สวัสดีนะคะ
ตัวซอยผม
อันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
ถ่ายกล้องพี่แบงค์ร้อยไปด้วยนะคะพี่น้อง
ว่าจะมึงลงไปเนี่ยอันนี้ว่าแม่หมูอีไม่ยังอ่ะใหญ่เขา
โอ๊ยโทรศัพท์แล้วสิเฮียโอ๊ย
มื้อนี้แล้วเมื่อยอีหลีแล้วเสื้ออีแม่
สั่นค่ะเมื่อย
แล้วเป็นทรงหลงเสียงเลงเนาะมื้อนี้
เจ้าหิวเข่าวบ่
บ่หิวได้แม่
เจ้าเป็นจังไดเย้ย
ตกเก้าอี้
จะ
บ่หิวเข่าว
ได้เก้าอี้งวย
ว่าหันตก ค่อยตกก็
เราเมื่อย
จนเก้าอี้งวยเนาะ
งวยลงบึบหนึ่ง
โอ้ย
เอามันเพี้ยกับเพี้ยอีหลีเด้
ก็ได้ยินข่าวว่าอัน
ว่าหยัง
ผู้จัดการซื้อย่ำหอยนางรมไปสู้กินอยู่
ผู้ใด ผู้จัดการใด
ผู้จัดการเจ้านั่นล่ะ
โอ้เขาไม่ได้กินค่ะเขาเป็นคนกินตัว
เอากินผู้เดียวติ
เออเขากินผู้เดียวตัวเขาบ่กินตัว
อ่ะแต่ว่า
เขาบ่กูดกับหอยนางรมปันใด
ฮะ
บ่ค่อยกูดกับหอยนางรมปันใดซะเด้
เอาบอก พูวิลล่าไหมนี่
ฮะ
พูวิลล่าไหม
ผู้เวลาไปอีก
พัทยา
ผู้นี่นะจะสวนค่ะมันบ่ได้ไป
ไปค่ะอยากไป
แต่ตีหน่อยถ้าเปิดวงกับบัตรทอดตอนนี้บ่คันได้กินอยู่
บ่
เออ
ผู้ใดล่ะ
สวนกันได้10เที่ยล่ะก็บ่ได้ไปจักเที่ย
เราต้องชวนเราไป
ต้องเอาพี่จอนไปด้วย
เราจะสิ
บ่ได้กินจักเที่ย บ่ฮอดดอกบุ
กรุงเทพไปน้ำกันที่ได้กินแท้
น้องผมใหม่เด้อแม่
ญวาสนาได้กินด้านหัวอันเอียก็บุฟเฟ่ต์เก่าๆเลย
ถ้านี่พากันไปย้ำใดนี่พ่อตั้งอันนี้อย่างก็มานาเด้เนาะ
แม่
พ่อกันตลอดเลยเออ
แม่มานาเขากินดี
แม่ผมใหม่เด้อ
ฮะ
ผมใหม่เด้อ
อหย่างก็
มานามากินตำบักหุ่ง
ผมใหม่เด้อ โดนแล้ว
ที่แม่เงียบนี่คือแม่
หน้าคอยลอกคนหน้าผากคอยไปเบิดเลย
เป็นอะไรมื้อนี้คือบ่ปาก
หน้าผากคอยลอกปะครับ
ผมมันจะใหม่มันโดนแล้ว
คือเป็น เจ้าเป็นทรงหลงเสียงเลงเสียยายเจ้าคือเป็นจังซี่
มื้อนี้เป็นแบบ เป็นนอนบ่เต็มอิ่มเป็นนอนบ่พักผ่อนบ่เพียงพอมันร้อนนะฉันหูเมียตลอดเลยเด้มื้อนี้
จนงวยลงเก้าอี้
อืม
รับอีกแล้วโทรศัพท์ ถือไว้ก่อน
ไปลืมปิดไว้
วันนี้เราเล่นที่
ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
บ้านหนอง
วาปีปทุมค่ะ
ปีนะครับ
เขาเติมเขาเปย์แม่
คนบ่ตกพี่น้อง
ดีแล้วแต่ว่าเอาแห้ง แต่ว่าตอนเดือกสิเป็นไง
คนว่าบ่ตกมันบ่แม่นเอาฝน บ่ว่านี่เอาฮูเลยว่าเอาฝนแม่นเอาแดดบ่แม่นเอาฝน
เอาแดดมันบ่ พื้นปูนด้วยเนาะ อากาศโอเคนะครับผมมื้อนี้ โอเคหมายความว่าโอเคสำหรับคนเบิง
อากาศกลับมาปกติพี่น้องปกติแบบปกติแบบร้อนเอาแฮง
กลับมาแล้ว
โตกัดอาทิตย์เดียวเต็มๆพี่น้อง7มื้อ8มื้อ
ตกตอนที่แบงค์ร้อยไม่มาครับ
ส่วนน้ำหน้า
เอากระดีตัวแบบว่ามาลุยตุ่มแล้วมูเจ้า
ส่วนน้ำหน้าที่ไม่ได้ลุยตมกับพวกฉัน เธอไม่ได้ล่องเรือกับพวกฉันน่ะส่วนน้ำหน้า
คนบ่ได้มาดำหน้านะมูเจ้าเมีย ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมเต้นซุมื้อ สมพ่อแม่เนาะ
ฉันหัว
อึงออกอยู่สั่น
เมื่อนั้นรับเต็มๆรับเต้นแรกความเด้รับม้วนน้ำมหาศาลลงไปเขาเต้นแรกก็เลย
ผู้ใดเต้นแรก <laughs>
ทางน้ำไหลไปเมื่อนั้นรับเต้นแรกก็เด้แต่ว่าข้างหลังเต้นนะเพชรมันท่วมไปเบิดเลยเด้
มือ
ทั้งหลังอันดุนนะก็เกาข้างหลังอันท่วมบักคักเลย
คันมือไหนมันมานี่โอ้ย คือเรียกตนพี่หอมไปทาแล้ว
จะเก็บจังใดเนาะ
เออเอาอีกแล้วพี่หอมเจ้า
อีเทียนส่วนมากปัญหาหมองกลางแบบ กลางมากบ่ถ่วมดิแม่ แฟนหนูนะแมน
เรียกตนแล้วแม่
เขาจะดูพื้นที่ดูอะไร แต่ว่ากะบาคือว่าล่ะเนาะ พื้นที่มันจำกัด
เออ มันมาเทละเทียนั่นจังสี่นี่ฮะอย่ามาเด้อนี่ขอร้องคันมา
อันนี้ก็เต็มไม่มีหมองมือนี่
เออแต่ว่ามันยังมีหม่องนู้นอยู่
อะแบงค์ร้อย บ่ค่อยสั่น
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
จังไรกะ
นิมนต์ค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวถามเบิ้ง finish look อีกที่หนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็
วันนี้ทำผมทรงอะไร
ช่อง
นิมนต์ค่ะนิมนต์
โอโอ เรวัต เรวัตยังก็พอ นี่
เลว่าเด้าตนได้ออกจากอาราม
เออ
เลวัดเลวัดเดาค่ะ เรียกว่าอย่างนั้นพ่อ
เรียกว่าเจ้าอีหยังเดี๋ยวนี้
เลวัดออกเอาตนได้ออกจากอาราม
เลวัดเอาจนได้อ๋อได้ยินว่าเลวัดเดา เลวัดเอา
โอเคครับผม
เอาตนได้
ก็ได้ออกจากแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็
ตามหานางคนหลักแม่ลาวดีน้อย
ฝากล่าไปนำมัน
ตามหานางโนรักเวลาบดีน้อย
ช่อง พ่อแหลมทองการแพทย์นะครับ
ใจเป็นยังแก่น้อยน้ำนางอยู่เศร้าคำ
ใจไม่ยากแข็ง เธอไปเลยบังไฟเอื้อหนูเนี่ยดิ
ฮะ
ทำเลยบังไฟเอื้อหนู
ไปบ่ละ
ไปอะค่ะหนูจะเป็นคนแรกหนีพ่อเป็นคนจูด
โอ้สักกะจะไปเถอะ
บอเป็นจังมวน
กะสิไปแล่นนี้สิ
อ่ะ
เออหนูนำเด้อ
บอกพ่อแหลมเรามาจุดไล่มึงอยู่นี่ล่ะเนาะแม่น
ฝากให้แน่
พ่อเออหนูนำเด้อเออหนูเด้อ
บ่พ่อ
โอเคค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกด2 ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ
ช่องพี่แบงค์ร้อยและเพล Official
โอเคครับ